เรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับโกคูร่าง Ultra Instinct หรือว่าร่าง UI นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านความแข็งแกร่งหรืออะไรก็แล้วแต่คลิปนี้นะครับผมจะอธิบายเข้าใจแบบง่ายๆเลยเพราะว่ามีส่วนนะครับที่เข้าใจผิดค่อนข้างเยอะเลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นร่างนี้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องราวของดราก้อนบอลแต่วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับโกคูนะครับร่างที่ดีที่สุดของเขาในปัจจุบันนี้อย่างโกคูร่าง Ultra Instinct นะครับหรือว่าโกคูร่าง UI นั่นเองหรือสมัยก่อนนะครับที่เรียกกันแบบผิดนะครับก็คือเป็นร่างอัตตนิยมนะอันนั้นก็คือนับว่าผิดเลยนะคือถ้าแปลแบบเป็นไทยแบบ Official นะครับก็คือร่างนำใจกายนำจิตแต่นะครับโอเคนะครับเราจะเรียกว่าร่าง UI นะครับหรือว่าร่าง Ultra Instinct เนี่ยผมว่าอันนี้นะครับน่าจะคล่องมากกว่านะครับโอเคหลักๆเลยเนี่ยก็จะเรียกนะครับสองชื่อนี้ละกันในคลิปนี้นะครับและผมจะอธิบายนะครับว่าความแตกต่างกันนะครับของร่างนี้มันคืออะไรนะครับเพราะว่ามีเรื่องการเข้าใจผิดกันเกี่ยวกับสเกลพลังนะครับของร่างนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่การเข้าใจผิดครั้งนี้เป็นการเข้าใจผิดที่เข้าใจได้เป็นเพราะว่าเนื้อหาของอนิเมะนั้นนะครับได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับให้ทุกคนนั้นอาจจะเข้าใจผิดไปโอเคครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยก็สำหรับภาพแรกละกันที่เราได้รู้จักร่างนี้นะครับก็คือร่าง Ultra Instinct เนี่ยก็จะเป็นส่วนของอนิเมะ Dragon Ball Super ซึ่งในอนิเมะ Dragon Ball Super นั้นโอ้โหร่าง Ultra Instinct เป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆนะครับสามารถหลบการโจมตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมโจมตีศัตรูนะครับโดนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะครับเป็นร่างที่โคตรจะ bug สุดๆเลยนะครับของโกคูนะครับไอ้ร่างหัวเงินเงินนั่นแหละครับก็คือใครนั้นก็ไม่สามารถจะต่อกรได้นะครับด้วยความขี้โกงด้วยเงื่อนไขละกันนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการแบบว่าอธิบายแหละครับว่ามันเป็นเทคนิคการต่อสู้ของเทวดานะครับใช้สัญชาตญาณในการต่อสู้เมื่อศัตรูโจมตีมานะครับสัญชาตญาณนั้นก็จะใช้ในการหลบการโจมตีนั้นนะครับโดยที่ไอ้คนใช้เนี่ยเผลอๆยังไม่รู้ด้วยนะครับว่าร่างกายตัวเองนั้นขยับไปยังไงนะครับเพราะว่ามันใช้สัญชาตญาณนะครับในการตั้งรับการต่อสู้ซึ่งมันก็เป็นความขี้โกงมากๆเลยนะครับแต่ผมต้องขอบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าเนื้อหาอนิเมะดราก้อนบอลในส่วนนั้นเนี่ยมันเป็นเนื้อหานะครับที่ทีมงานอนิเมะนั้นได้ทำการแต่งเติมขึ้นมาคือหลักๆเนี่ยมันมีเนื้อเรื่องโครงคร่าวๆแหละครับว่าเอ้ยโกคูนั้นจะใช้ร่าง Ultra Instinct นะทีมอนิเมะนั้นนะครับก็ใส่แบบจัดเต็มไปเลยนะครับมันก็คือเป็นความสามารถที่โกงมากๆเลยนะครับถ้าเราดูในอนิเมะแต่ถ้าไปติดตามเนื้อหาส่วนมังงะซึ่งเป็นเนื้อหาที่มัน official จริงๆนะครับจากอาจารย์ผู้แต่งโกคูร่าง Ultra Instinct นั้นมันไม่ได้ขี้โกงแบบนั้นและจริงๆแล้วนะครับมันมีปลีกย่อยออกไปทั้งหมดสามรูปแบบเลยด้วยกันนะครับในร่างเดียวก็คือ Ultra Instinct ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องพูดถึงร่างหัวเงินนะครับหรือว่าร่างที่สมบูรณ์ perfect ที่สุดนะครับถ้าเรียกแบบเต็มๆเลยเนี่ยก็คือ Master Ultra Instinct ซึ่งจะเป็นร่างหัวเงินนะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับถ้าตามอุดมคติแล้วเนี่ยที่เราเห็นในอนิเมะนะครับนั่นแหละก็คือพลังตามอุดมคติเลยนะครับสามารถโจมตีโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถหลบได้ ร้อย อยเปอร์เซ็นต์ แต่เนื้อหาส่วนมังงะนั้นได้มีการอธิบายอย่างชัดเจนแหละครับว่าร่างนี้นะครับโอเคนะครับการโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ การตั้งรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นร่างนะครับที่เปลืองพลังของผู้ใช้มากๆเลยนะครับและมันมีสิทธิ์สูงด้วยที่ทำให้ผู้ใช้นั้นมีสิทธิ์แตกซ่านนะครับก็ feel แบบว่าจิตใจนั้นแตกซ่านไปเลยนะครับเพราะว่าร่างนี้มันเปลืองพลังมากๆคือถ้าใช้จริงๆถ้าไม่เก่งพอนะครับ สองสาม วิอาจจะหมดก็ได้ใครจะไปรู้นะครับจึงทำให้ร่างนี้พลังมันเต็มประสิทธิภาพก็จริงนะครับแต่โกคูนั้นยังไม่สามารถใช้ได้เต็มประสิทธิภาพมันก็เลยมีการปรับเปลี่ยนมีการ adapt กันเกิดขึ้นมันจึงเกิดเป็นนะครับร่าง Ultra Instinct นะครับในหมวดหมู่ที่สองแล้วกันนะครับเป็นร่างนะครับที่มีพลังน้อยที่สุดแต่โกคูนั้นสามารถ control การใช้ได้ดีที่สุดนะครับก็จะเป็น Ultra Instinct ที่เป็นหัวดำซึ่ง Ultra Instinct หัวดำนี้นะครับพลังการโจมตีนั้นแน่นอนว่านะครับมันต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากๆเลยนะครับเมื่อเทียบกับร่าง Ultra Instinct Master นะครับที่เป็นหัวเงินแต่พลังที่มันต่ำเตี้ยเรี่ยดินที่ผมพูดไปนั้นนะครับมันก็มากเพียงพอแล้วนะครับที่สามารถใช้จัดการศัตรูนะครับในหลายๆตัวที่ต่อสู้นะครับก็คือ base มันโหดอยู่แล้วไงแต่โกคูนั้นเลือกนะครับจะใช้ไอ้ร่าง Ultra Instinct หัวดำเป็นเพราะว่าร่างนี้นั้นนะครับมันทำให้โกคูนั้นเนี่ย control ตัวเองได้นะครับใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสามารถต่อสู้ได้อย่างยาวนานนะครับ สิบถึงยี่สิบ นาทีหรือหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับขึ้นอยู่แล้วแต่การใช้งานมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้โกคูนั้น control พลังนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับเพราะช่วงหลังดราก้อนบอลนั้นค่อนข้างจะเป็นการอธิบายอย่างชัดเจนแหละครับว่าพลังเยอะใช่ว่าจะชนะนะการมีพลังเยอะนั้นแต่ไม่สามารถ control คุ้นชินกับพลังได้ก็ไร้ค่าไร้ประโยชน์นะครับจึงทำให้โกคูในร่างนี้เป็นร่าง base พื้นฐานนะครับที่ทำให้เขานั้นต่อสู้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากที่สุดและมาภายหลังนะครับเราก็จะเห็นว่าโกคูนั้นได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อที่ให้ตนเองนั้นนะครับสามารถแข็งแกร่งขึ้นไปกว่าเดิมให้ได้นะครับก็จะเป็นร่าง Ultra Instinct หัวเงินแล้วแต่จะเป็นหัวเงินนะครับที่ไม่ใช่เป็นเวอร์ชันนะครับที่สมบูรณ์ perfect หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นหัวเงินนะครับที่เป็นเวอร์ชันอาจจะมีพลังสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่นะครับโกคูนั้นจะรักษาสมดุลอันนี้ไว้นะครับก็ feel แบบว่ารักษาสมดุลเอาไว้ control พลังอันนี้เอาไว้นะครับโอเคก่อนหน้านี้ไอ้ร่างหัวดำอาจจะใช้นะครับเวลาในการต่อสู้ได้สัก ยี่สิบ นาทีร่างนี้จะได้สัก สิบห้า นาทีหรือ สิบ นาทีแต่นะครับประสิทธิภาพการโจมตีนั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับอยู่ในระดับที่มันสมดุลมากยิ่งขึ้นการโจมตีอาจจะเพิ่มมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การป้องกันนั้นนะครับก็จะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกันนะครับโอเคอาจจะไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่นะครับมันมีความสมดุลทางร่างกายเกิดขึ้นจึงทำให้โกคูในร่างนี้นะครับก็จะมีประสิทธิภาพในการใช้งานเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับนี่แหละมันก็คือเป็นร่างที่สมดุลที่สุดแล้วของโกคูจึงทำให้นะครับแฟนคลับดราก้อนบอลที่ติดตามมังงะดราก้อนบอลเนี่ยก็จะรู้สึกสนุกในส่วนนี้นะครับเพราะว่าพลังมันไม่เฟ้อเกินไปและมันได้เห็นนะครับถึงพัฒนาการของโกคูนะครับในการที่เขานั้นพยายามจะควบคุมนะครับร่างกายของตนเองนะครับให้ใช้งานร่าง Ultra Instinct นะครับให้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะแน่นอนว่าการใช้ในการต่อสู้มันต้องมีการคำนวณอย่างดีเนาะอย่างเช่นเจอศัตรูนะครับที่โอเคไม่ได้แข็งแกร่งมากแต่นะครับมีความอึดถึกทนในการต่อสู้นะครับโกคูนั้นก็ต้องเลือกใช้นะครับไอ้ร่างหัวดำนี่แหละในการต่อสู้แต่ถ้าเจอศัตรูนะครับที่แบบของแรงเลยโคตรโหดเลยนะครับแต่ร่างกายอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งมากเพียงพอ feel แบบว่าเพิ่งได้พลังนี้มาแล้วมาต่อสู้เลยนะครับแต่โหดมากๆเนี่ยอาจจะใช้ร่าง หัวเงินนะครับที่เต็มประสิทธิภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับเป็นร่างที่โหดโจมตีแรงมากๆแต่โกคูนั้นนะครับก็จะหมดแรงเร็วนะครับก็ต้องรีบเผด็จศึกในการต่อสู้แต่ถ้าเจอศัตรูนะครับที่มีฝีมือระดับที่มันใกล้เคียงกันนะครับหรือฝีมือระดับที่แบบว่าพอฟัดพอเหวี่ยงหน้าในการต่อสู้โกคูนั้นนะครับก็จะใช้ร่างหัวเงินนะครับที่มีพลังสมดุลที่ผมพูดไปแหละครับว่าพลังโจมตีอาจจะสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังตั้งรับอาจจะสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นพลังการโจมตีนะครับที่อาจจะไม่ได้แรงเกินไปแต่มันกินแรงกลางๆสำหรับโกคูนะครับมันก็เหมาะสมในการใช้ในการต่อสู้มันก็เหมือนเป็นการเลือกนั่นแหละครับว่าเจอศัตรูในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็คัดสรรซะนะครับจะใช้การต่อสู้ในรูปแบบนั้นๆซึ่งในอนาคตเราก็ต้องมาเฝ้ารอดูแหละครับว่าโกคูนั้นจะสามารถใช้ร่างนะครับ Ultra Instinct นะครับแบบสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ตอนไหนนะครับที่ผมหมายถึงเลยเนี่ยไอ้ร่างที่โจมตีได้รุนแรงสุดๆนะครับและไอ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมหมายถึงเนี่ยก็คือสามารถอยู่ได้นานนะครับจนกว่าที่ตนเองนั้นจะพึงพอใจนะครับถึงตรงนั้นแหละมันก็คือร่างที่สมบูรณ์ perfect ของโกคูร่าง Ultra Instinct แล้วและทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างครับเกี่ยวกับมังงะดราก้อนบอลที่มีการปรับเปลี่ยนสเกลพลังแบบนี้ไม่เหมือนอนิเมะที่ให้โหดมาเลยมันเป็นข้อดีหรือเปล่าหรืออยากให้โหดๆนะครับตามที่คุณนั้นเคยเห็นในส่วนอนิเมะก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับซึ่งสำหรับผมนะโดยส่วนตัวเหมือนเป็นการแก้นะครับเรื่องพลังเฟอร์แล้วก็เป็นการแก้ด้วยนะครับไม่ให้โกคูนั้นมีร่างใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งประสบความสำเร็จพอควรเลยนะเพราะว่ามีส่วนที่ชอบเยอะแต่โอเคมันก็จะมีส่วนที่ไม่ชอบด้วยนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับและให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับดราก้อนบอลก็คอมเมนต์มานะเดี๋ยวจะทำเกี่ยวกับร่าง Ultra Ego ของเบจิต้าด้วยนะครับเดี๋ยวจะรีทำใหม่หมดเลยให้ทุกคนได้รู้จักนะครับแต่ละร่างนะครับในเรื่องดราก้อนบอลนะครับอันนี้เป็นคำอธิบายนะอาจจะทำเป็นคลิปเต็มๆมากกว่านี้นะครับเกี่ยวกับ Ultra Instinct นะครับเกี่ยวกับประวัติที่มาที่ไปนะครับความเชื่อต่างๆเกี่ยวกับร่างนี้นะครับที่อ้างอิงจากประวัติความเป็นจริงนะครับก็ฝากในการรับชมไว้ด้วยและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ